ผมเป็นแค่ผู้ชายบ้านๆที่ไม่มีใครสนใจ วางมาเลย จนกระทั่งผมได้พบคุณ
เข้ามาช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
I would wrap you up in starlight.
ผมอยากอยู่ข้างๆเธอ
I would run into the darkness.
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าโรคความจำเสื่อมชั่วคราว
ถึงมันจะแค่
อาการจะเป็นอยู่แค่1 วันเท่านั้น
วันเดียวเท่านั้น
เธอจะจำวันนี้ไม่ได้เลย
วันนี้วันเดียวเหรอครับ
ขี้อายแบบนี้
โอ้ย
มาเป็นแฟนฉันได้ยังไงอะ
หลังจากได้เจอคุณ ผมก็รู้ตัวว่า ผมมีความกล้าที่จะทำเรื่องเสี่ยงๆ ขอเพียงแค่มีเรื่องที่มันคุ้มให้เสี่ยงเท่านั้น เมื่อคุณสูญเสียความจำหิมะตกหนักแล้ว แต่ผมยังจำได้ ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียใจเลยนะ
ฉันจะให้โอกาสคุณ ตามจีบฉันอีกครั้ง
จะตั้งใจเลยล่ะ I Remember รักกันแค่วันเดย์